พอพูดถึงรักหวานแหววก็ต้องโยงเข้า Full House เลยนะ ไม่ได้นะแม้จะมีการพ่อแง่แม่งอนเหมือนจะเลิกจากกันแต่ไม่มีทาง
ใช่แล้ว ยังใช่ไหม
ไม่
มันต้องมีความรักเรื่องราวความรักจบท้ายแน่นอนเดี๋ยวเราไปอัปเดตกันใน Full House Update นะครับ
Oh baby I think that I'm falling in love with you หมดทั้งหัวใจยกให้เธอที่
นะเรียกว่าดังฉุดไม่อยู่แล้วครับสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับ Full House ไทยครับวุ่นนักรักเต็มบ้านเพราะล่าสุดพระเอกของเรื่องครับไมค์ พิรัชต์ออกมาเปิดเผยครับว่าตอนนี้ทางทีมงานก็ได้ตกลงเซ็นสัญญา
จะได้รู้ไงว่าจะต้องรอนานแค่ไหน
นำ Full House ฉบับของประเทศไทยไปฉายถึง 9 ประเทศทั่วเอเชียแล้วนะครับแล้วก็แน่นอนว่ามีประเทศบ้านเกิดของซีรีส์อย่างเกาหลีใต้ด้วย
ที่จริงนานแค่ไหนก็รอได้ ผมก็แค่อยากรู้
ว้าวนะคะ ซึ่งตัวไมค์ พิรัชต์เนี่ยบอกว่าตื่นเต้นจังเลยครับ ที่จะได้ไปอยู่ในจออวดฝีมือการแสดงให้ต่างชาติได้ดู และครั้งนี้ก็เหมือนเป็นการสานสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยและเกาหลีใต้เบาๆนะคะ
9 ประเทศนะครับผมก็ต้องการซื้อลิขสิทธิ์ Full House ไทยอันนี้ไปฉายที่ประเทศเขานะครับ ลิขสิทธิ์ อันแรกเลยคือมาจากเกาหลีนะฮะ Full House Original เนี่ย แล้วการที่เขามาซื้อลิขสิทธิ์ของ Full House ไทยกลับไปเพื่อไปฉายที่เกาหลีเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เป็นเกียรติมาก และที่ทางเกาหลีซื้อลิขสิทธิ์ของ Full House ไทยไปเนี่ยนะครับ ก็เป็นหนึ่งด้วยก็เป็นเพราะว่า เราต้องการสานสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเกาหลี 55 ปีนะครับครบรอบ 55 ปีก็เหมือนเป็นโปรเจกต์ร่วมกันด้วยแล้วจะมีการแถลงข่าวหลังจากซีรีส์ Full House จบในไทยนะครับ
แต่ว่านิดนึงไหมคือ
แล้วสำหรับกระแสตอนล่าสุดนะครับก็ทำเอาแฟนซีรีส์เนี่ยเสียน้ำตากันไปตามๆกันนะเพราะว่าดราม่าขั้นสุดนะฮะแล้วก็การแสดงเข้า
การแต่งงานระหว่างผมกับคุณน้องแอม
เป็นแค่การตกลงทางเชิงธุรกิจเท่านั้น
ถึงอารมณ์ของไม้ในฉากที่ต้องออกมาแถลงข่าวต่อหน้านักข่าวแล้วก็แฟนคลับนะครับเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ของตัวเองกับมินตราและเรื่องสัญญาการแต่งงานกับอ้อมแอมและอีกหนึ่งสิ่งครับที่ทำให้แฟนๆโอดครวญกับความด
ไม่ได้มีเจตนาจะหลอกลวงใครทั้งสิ้น
ทุกอย่าง
ราม่าก็คือจดหมายที่ไม้ทิ้งไว้ให้อ้อมแอมพร้อมกับข้อความเรียกน้ำตาทั้งนางเอกและคนดูเลยนะครับ
เป็นสิ่งที่ผมบอกให้เธอทำเอง
อีกเพียงแค่2ตอนเท่านั้น ซีรีส์ Full House ไทย
โอ้โห
วุ่นนักรักเต็มบ้านก็จะจบแล้วนะคะ
อากาศเย็นเกาหลีมาเลยเสียงมาแล้ว
เรื่องราวจะคลี่คลายยังไงต้องติดตามรอค่ะ แต่ที่แน่ๆหนุ่มไม้แอบบอกว่าล่าสุดเพิ่งมีการถ่ายทำฉากสวีทหวานชนิดที่แฟนคลับจะต้องจิกหมอนขาดขนเป็ดกระเด็นฟุกฟูนะคะ
น่าจะไม่เข้าใจ
รับรองว่าได้จิ้นกันถึงขั้นสุดอย่างแน่นอน
ผมอยากให้อิสระกับหัวใจของคุณอีกครั้ง โดยที่ไม่มีเงื่อนไขอะไรทั้งนั้น
บ้านนี้
บ้านนี้
<laughs> ทำไม
ผมจำนองไว้
โอ้โหไม่ใช่เขาก็เป็นจดหมายระบายความในใจอย่างงี้ป้า
เอ้าเหรอ ทำไมพระเอกจำนองบ้านไม่ได้อะ
โอ้โห
ชีวิตคนเรามันยังต้องมีเรื่องอุปสรรคทางหนี้สินเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ก็ได้
นะเรื่องราวความรักติดตามกัน
ตาย อีก2 สัปดาห์แล้วจะจบแล้วเหรอไม่
ใช่ไง
อยากให้จบเลยอะค่ะ
นะฮะก็เดี๋ยวติดตามต่อไปก็ต้องติดตามความสำเร็จเพราะว่าเราไปฉายอีก9ประเทศใช่ไหมก็ต้องดู
อืม ค่ะ เออ
feedback เนี่ยนี่เกิดแบบ go inter เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเนาะ
ใช่ไหมเนาะอืม